รยากาศบ้านเฮากะส่ำนี้แหละ สิเอาอีหยังหลายเนาะ อันนี้ก็คือหมู่บ้านของแอดมินเองนะครับผม เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ห่างไกลความเจริญครับ มีแค่ 13 หลังคาเรือนครับผม บ้านทุ่งเศรษฐีซอย 2 นะครับผม มี 13 หลังคาเรือนครับ หมู่บ้านเล็กๆ ครับผม เราอยู่แบบมีความสุขครับ ชาวบ้านก็รักสามัคคีกลมเกลียวกันครับผม ความสุขของหมู่บ้านครับ อยู่ทุ่งนานะครับ ห่างไกลความเจริญอยู่สักพักครับผม นี่ฮะ แบบนี้ครับ ทุ่งนาบ้านเรา บรรยากาศบ้านนอกบ้านเราครับ ก็จะเป็นจังซี่แหละครับ บ้านแอดมินนี่ครับผม บรรยากาศดีในช่วงหน้าหนาวครับผม บรรยากาศดีมากครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ฮะ ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าหนาวไปแล้วนะครับ ช่วงการอีกไม่นานก็จะเกี่ยวข้าวนะครับ บรรยากาศก็จะเขียวขจีนะครับผม ผ่านไปอีกไม่นานนะครับ ก็จะเข้าสู่บรรยากาศช่วงหน้าร้อนนะครับผม หน้าร้อนก็จะแห้งแล้งนะครับ บรรยากาศบ้านเฮากะส่ำนี้แหละ สิเอาอีหยังหลายเนาะ นี่บินชมบนหมอกสวยๆ นั่นเองนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านผมเองที่อยู่ข้างล่างครับ ที่ปลูกสวนผักสาบนะครับ ผักสาบก็ปลูกประมาณ 1 ไร่ครับ เราก็ปลูกอยู่บนตรงนี้ครับผม ใจกลางทุ่งนาเลยครับ หมู่บ้านนี้ครับผม 13-14 หลังคาเรือน แค่นี้แหละนะครับ นี่ฮะ ก็บ้านผมอะมีไฟฟ้าเข้าเมื่อตอนที่ผมจำได้อยู่ ป.6 ป.6 มีไฟฟ้าเข้า โอ้ย ดีใจมากเลยนะครับผม ดีใจมากที่ได้ไฟฟ้าเข้าใช้นะครับผม นะครับ ช่วงนั้นก็คือแบบอยู่กับความมืดมาตลอดนะครับ ใช้เทียนใช้อะไรจุดครับ นี่ฮะ บรรยากาศสวยๆ บรรยากาศเย็นๆ เข้าสู่หน้าหนาว มาบินให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม เนี่ย